สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องแอดมินร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ วันนี้น้องแอดมินก็จะมาโชว์ location ของร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ วันนี้นะคะก็นี่นะคะจะเป็นโลโก้ของทางร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ แล้วก็ที่ร้านจะตั้งอยู่เลขที่ 325/5 ถนนมหาราชตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ แล้วก็เบอร์โทรการติดต่อนะคะ 075810636 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะก็คือ 0936363887 นะคะ นี่นะคะบรรยากาศหน้าร้านของเรานะคะ สวยมากนะคะโลโก้ แล้วก็เดี๋ยวน้องริด้าก็จะพาไปชมภายในร้านกันนะคะ และนี่นะคะคือภายในร้านของเรานะคะ สินค้ามีมากมายหลายรายการให้ได้เลือกชมกันนะคะ แล้วก็ทางร้านของเรานะคะจะจำหน่ายมุกแท้ทุกเม็ดนะคะ แล้วก็ประเภทของมุกนะคะ ก็จะมีมุกเซาซี มุกตาเฮตินะคะ fake water มุกทรงบารอกนะคะ แล้วก็มุก หลายๆหลายๆรูปแบบหลายๆลักษณะนะคะ ทางร้านของเรานะคะมีหมดทุกประเภทเลยค่ะ มุกสวยมาก มุกเงา luster สวยเกรดคุณภาพสวยนะคะ ต้องยกให้ร้านของเราเลยนะคะ ด้วยมุกที่เราคัดมาสวยทุกเม็ดค่ะ นี่นะคะ ภายในร้านของเรามีสินค้าที่เป็นไฮไลท์นะคะ สวยมากเป็นมุกเซาซีนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นมุกเซาซีตาเฮตินะคะ สวยมากค่ะ สวยทุกแบบทุกสไตล์เลยค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นสร้อยคอไข่มุกแบบสั้นนะคะ ดีไซน์สวยหรูเรียบหรูดูดีนะคะ ดูแพงมากค่ะ ราคาเบาๆกันเองเลยค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สอบถามได้นะคะ ทางร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยค่ะ ทางร้านของเรานะคะจะมีหลายๆ แบบหลาย ๆ สไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือ แหวนต่างหูนะคะ เข็มกลัดนะคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าพี่ๆ ท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมทักมาทางเพจร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ Krabi Andaman Pearl คุณภาพที่คุณเชื่อมั่นค่ะ และวันนี้นะคะริด้าก็จะมีสินค้ามาแนะนำสวยๆ ที่ริด้าใส่อยู่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาลำดับสร้อยคอกันก่อนนะคะพี่ๆค่ะสร้อยคอเส้นนี้จะเป็นสร้อยคอไข่มุกเซาซีนะคะ สีขาวสวยมากเม็ดเนี่ย luster สวยกลมเกลี้ยงเงาสะอาดนะคะ luster สวยมาก luster 3A นะคะ สวยมากจริงๆนะคะ เป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็เส้นต่อไปนะคะจะเป็นสร้อยคอไข่มุกเซาซีเหมือนกันนะคะเป็นสีขาวสวยเกรดพรีเมียม top พรีเมียมค่ะสวยมากๆค่ะ แล้วก็แหวนนะคะแหวนไข่มุกนะคะจะเป็นตัวเรือนเงินแท้ชุบทองคำขาวนะคะ สวยมากเป็นตัวเรือนเกี้ยงเกี้ยงเรียบหรูดูแพงมุกสวย luster สวยเงางามมากค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกำไลข้อมือดีไซน์สวยหรูเป็นกำไลข้อมือแบบตัวเรือนเงินนะคะชุบทองคำขาวประดับเพชร CZ นะคะสวยมากค่ะพี่ๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นต่างหูไข่มุกตัวเรือนช้อนเป็นตัวเรือนที่ขายดีที่สุดในตอนนี้เลยค่ะหลายๆคนอยากมีอยากใส่นะคะต้องมาช็อปแล้วค่ะพี่ๆค่ะมุกสวยเกรด luster สวยเป็นมุกคัดเกรดคัดคุณภาพนะคะสวยมากดูสิคะริด้าใส่เซลซีเต็มตัวเลยค่ะวันนี้สวยมากแล้วก็ถ้าพี่ๆใส่เซตนี้ไปเที่ยวงานนะคะรับรองว่าปังมากๆค่ะพี่ๆค่ะใส่ไปงานเลี้ยงงานแต่งใส่ไปได้หมดเลยค่ะ และวันนี้นะคะน้องริด้าก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ